สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีการ บอทเกมRoblox Map Pet Simulator นะครับ X นะครับผม ก็วิธี บอทในบนคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องไปโหลดแอป BlueStacks นี้มานะครับ แล้วก็ ขั้นที่2นะครับ พอเราโหลดแอป BlueStacks มาใช่ไหมครับ ให้เราไปโหลดนี่นะครับ แอปนี้นะ Clicker อัตโนมัตินะครับ โหลดในแอป Play Store นะครับ เนี่ย พิมพ์ไปว่า Auto Click นะครับ Clicker อัตโนมัตินี่ครับ พอเราโหลดเสร็จนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดอันที่2นะครับ โหมดหลายเป้าหมายนะครับ กดเข้าไป โอเค พอกดเสร็จเราก็ กดกลับออกมานะครับ กดเข้า Roblox ครับ รอสักครู่นะครับ วิธี บอทบนคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีนี้สามารถบอทได้หลายจอนะครับ ถ้าเราคอมเราแรงจริงนะ เราสามารถบอทได้หลายจอนะ แบบได้หลายตัวมาก โอเค ขั้นที่2นะครับ ให้เราหา map ที่ มีกล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่นี่จะเป็นแบบ กล่องวิหารกล่องนี้ก็ได้นะครับ กล่องนี้ หรือกล่อง map ใหม่ก็ได้นะครับ กล่อง map ใหม่ก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ ด่าน4เกรด4นะครับ นี่นะ กล่องใหญ่ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับผม กล่องใหญ่ โอเคครับ พอเรามาถึงกล่องใหญ่นะครับ ให้เรา ดูตรงไอ้นี่นะครับ มุมขวานะครับ ตรงแอป Auto Click เรานะครับ ให้เรากดเข้าไปปุ่มบวกนะครับ ล่างปุ่ม Play นะครับ กดปุ่มบวก แล้วมันก็จะมีเป้าขึ้นมาอันนึงนะครับ เราสามารถลากได้นะครับ ว่าเราจะให้มันตีจุดไหน แล้วก็ลากไปไว้ตรงกล่อง ตรงไหนก็ได้นะครับ พอเราลากเสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าไปรูปนี้นะครับ รูปตัวบวกที่เราลากมา กดเข้าไปปุ๊บ พอเราลากเลื่อนมาเสร็จมันก็กดมาเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้กดเข้าไปที่อันนี้นะครับ หน่วงเวลาสิ้นสุดนะครับ แล้วก็หน่วงเวลานะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า 50 นะครับผม โอเค พอเราเปลี่ยนอันนี้เสร็จนะครับ มาระยะเวลาต่อนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น 0.5 นะครับ พอเปลี่ยนเป็น 0.5 แล้ว ให้เรามาเลือกอันนี้นะครับ ข้างหลังเป็นวินาที กดบันทึก แล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ กดปุ่มเล่นนะครับ มันก็จะมีโฆษณานิดนึงนะครับผม รอไปแป๊บนึง ไม่นานครับ ประมาณ 10 วิ ประมาณนั้นแหละ กดข้ามโฆษณา โอเค โอเคครับ พอข้ามโฆษณาเสร็จเรากด play เห็นไหมครับ มันก็จะตีกล่องให้เราอัตโนมัติ แบบเราไม่ได้กดเองเลย พอกล่องแตกมันก็จะสั่งสัตว์เลี้ยงเราไปเองเห็นปะแบบกล่องแตกปุ๊บ มันก็จะไปเองเห็นปะ แบบผมไม่ต้องทำอะไรอะ่ะ วิธีนี้คือบอทได้หลายจอนะครับ เผื่อใครแบบอยากใช้หลายจอหาเพชร ฟาร์มเพชรอะไรเงี้ย ฟาร์มเพชรมาอัพ skill สัตว์เลี้ยงอะไร เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกสักกล่องนะครับผมเสียงไมค์มันอาจจะช็อตนิดนึงนะครับ ตีนานนะ ขนาดตีหลายคนแหละ รู้สึกว่ามันทำไมมันนานๆแปลกๆโอเค กล่องแตกแล้ว โอ้กระตุกแล้ว เห็นปะ พอตีกล่องแตกมันก็จะสั่งสัตว์เลี้ยงไปตี แตกปุ๊บก็สั่งสัตว์เลี้ยงไปตีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อยากให้ผมสอนอะไรอีกบนคอมพิวเตอร์นะครับ สอนหาเพชร สอนอะไรคือ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เอาไว้ถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ